ครับวันนี้เราจะมารีวิวลำโพงไร้สายบลูทูธนะครับผม SKG ศูนย์สองสี่ นะครับผม ครับผมสำหรับลูกเล่นตัวนี้นะครับผมจะเสียบสายได้บลูทูธได้นะครับผม ยู เอส บี เอส ดี card นะครับผม ฟังเสียงกันครับ
วิทยุ วิทยุ
ครับผมสำหรับตัวนี้จะมี เอฟ เอ็ม นะครับผมแฟลชไดรฟ์ได้นะครับผม
กดเลือกที่โหมด
กดที่โหมดนะครับผม เอฟ เอ็ม
The radio mode.
ที ไม่มีค่าจับ ไม่มีค่าธรรมเนียม
Aux input mode. The Bluetooth device is ready to pair.
สามารถต่อ ต่อใส่ กับขยายได้นะครับ ตัวนี้ จะมีรูเสียบตรงนี้นะครับผม
The Bluetooth
ครับสำหรับตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผม SKG ศูนย์สองสี่ นะครับผมขอจบรีวิวเรื่องนี้นะครับผม สวัสดีครับ